เป็นวันที่ทุกคนอาจจะบอกว่าทำไมถึงมาเจอกันแต่เนิ่นๆ ทำไมเร็วจังเลย พ่อแม่พี่น้องที่เคารพมันไม่ได้เร็วนักหรอก เพราะว่าใน จังหวัดอื่นพรรคเพื่อไทยเขาก็ลุยไปหาเสียงแล้วไปทั้งครอบครัวเพื่อไทยไปถึงจังหวัดไหนๆกันเต็มไปหมด เหตุบ้านการเมืองท่านก็จะเห็นว่าข่าวคราวต่างๆมันเกิดขึ้นมากมาย มีพรรคโน้นลงอย่างเช่นลงไปที่เยาวราชอะไรก็แล้วแต่ท่านเห็นข่าวเต็มไปหมด ครอบครัวฉายแสงเป็นครอบครัวที่ลงการเมืองมาโดยตลอดแล้วก็ตั้งอกตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเราเป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตย เราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอดเพราะเราคิดว่าประชาธิปไตยมันกินได้ มันทำให้พวกเรามีกินมีใช้ใช่ไม่ใช่คะ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านพูดคุยกันว่าบ้านเมืองเราเลวร้ายอย่างไรบ้านเมืองเราต้องเป็นไปอย่างไรนับจากนี้ขอทุกท่านนั้นมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกันหน่อยนะคะถามไทยแล้วก็พูดจากันหน่อยแล้วก็เฮกันหน่อยหรือเราตอบกันหน่อยนะจ๊ะได้ไหม ได้นะโอเค เราพูดถึงประชาธิปไตยเราเคยกินได้เราเคยมีกินมีใช้เราเคยมีชีวิตที่ดี ทุกคนเคยมีเงินอยู่ในมือมากมายตอนสมัยนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ใช่หรือไม่ใช่ พวกท่านเคยมีเงินมีจับจ่ายใช้สอยมีเงินที่จะไปให้ลูกเรียนหนังสือไปให้กินกับอาหารการกินไปเที่ยวมีเงินไปใช้หนี้ มีเงินจากการที่พืชผลทางการเกษตรดีมีเงินจากที่เราค้าขายได้ดีใช่ไม่ใช่ แต่ตอนนี้ทุกท่านเป็นยังไงคะ แย่ไม่แย่ เศรษฐกิจแย่ไหม ซบเซามาก เพราะฉะนั้นเราต้องหวนดูว่าเอ๊ะ นโยบายตอนที่พรรค รัฐบาลเข้ามาหาเสียงไว้ ในปี 62 ท่านจำได้ไหมเลือกตั้งคราวที่แล้วปี 62 ถูกไหมคะ เขาหาเสียงไว้ยังไงแล้วเขาทำชีวิตของพวกท่าน เป็นอย่างไร นะเรามาดูกันแล้วเราถามตอบกันหน่อยอ้าวเชิญค่ะ เมื่อเลือกตั้งปี 62 พรรครัฐบาลประยุทธ์ปัจจุบันเนี่ยเขาหาเสียงไว้ว่าค่าแรงขั้นต่ำเขาจะให้ 400 ถึง 425 บาทต่อวันได้ไม่ได้ข้อนี้ ไม่ได้ จบอาชีวะเงินเดือน 18,000 ได้ไม่ได้คะ ไม่ได้ จบปริญญาตรีเงินเดือน 20,000 บาทได้ไม่ได้คะ ไม่ได้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือนทุกช่วงวัยเขาบอกแบบนั้นได้ไม่ได้คะ ไม่ได้ ยกเว้นภาษีแม่ค้าออนไลน์2 ปีให้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ข้าวหอมมะลิ 18,000 บาทต่อตันได้ไม่ได้คะ ไม่ได้ข้าวเจ้า 12,000 บาทต่อตันได้ไม่ได้คะ ไม่ได้พักหนี้กองทุนหมู่บ้าน4 ปีเนี่ยได้ไม่ได้คะ ไม่ได้ยางพารา65 บาทต่อกิโลได้ไม่ได้ ไม่ได้ลดภาษีบุคคลธรรมดา 10% ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งกองทุนประชารัฐหมู่บ้านละ2 ล้านบาทได้ไม่ได้ ไม่ได้สักข้อ ถามว่าท่านยังจะเชื่อรัฐบาลประยุทธ์อีกเหรอเชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเขาหลอกลวงแบบนี้ ชีวิตของพวกท่านเคยดีแล้วเขาบอกว่ามันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ได้ชีวิตพวกท่านจึงตก เรามาดูว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงซบเซามากถูกไหมคะ พวกเราอยู่กันอย่างยากลำบากเราไม่มีเงินในมือในกระเป๋าเหมือนเดิมแล้ว ชาวนาเขาก็ทนไม่ไหวราคาข้าวไม่ได้เหมือนเดิมเลยไม่เหมือนสมัยนายกยิ่งลักษณ์เลย แถม ปุ๋ยก็ขึ้นราคา เพราะฉะนั้นราคาข้าวตกแต่ปุ๋ยก็ขึ้น ถามว่ากำไรเขาจะมีเขาอยู่กันแทบไม่ได้เลย ถ้าชาวนามีเงินทองเยอะๆนะ พวกเรามีเงินทองเยอะๆนะเศรษฐกิจมันก็จะพรั่งพรูกัน ถูกไหมคะตอนนี้ของกับแพง และรัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์เป็นหัวหน้าพรรค ช่วยอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ของก็แพงอยู่นั่นพวกเราโรงงานต่างๆนานาตกงานวันนี้ข่าวเพิ่งออกว่าส่งออกติดลบ 14.6% นั่นหมายความว่าเขาดูแลพวกเราไม่ได้แล้ว เรายังจะให้เขาดูแลเราต่อไปเหรอเงินเฟ้อค่าครองชีพสูงกันเหลือเกินแต่ก่อนเรากินก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่30 บาท35ตอนนี้ต้อง50แล้วนะคะถูกไหมคะแล้วเงินเราก็เหมือนเดิม แล้วเราจะทนแบบนี้ต่อไปเหรอเราจึงต้องมา ดูว่าบ้านเมืองเราเป็นยังไงอย่างปัจจุบันเนี่ยยาบ้าเกลื่อนเมืองเลยทุกท่านก็รู้ราคาเม็ดเท่าไหร่4 บาท กำลังจะพูด5นี่ต่อรองลงไปอีกเหลือ4 บาทเอาเข้าไป ดูสิพวกเรามันจะเป็นยังไงคะนะแล้วก็ ลองคิดดูคนดังต่อไปนี้ที่พวกจะให้พวกท่านวันนี้เนี่ยเรามาอยากรื้อฟื้นสิ่งที่ท่านได้พบเจอมาในอดีตว่ามันเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงคะผู้นำของประเทศเราประยุทธ์จันทร์โอชาวันวันหนึ่งหน้าแบบนี้ชี้หน้าด่าคนพูดจากับคนไม่เคยไพเราะเลย บางทีพูดกับสัตว์หวานแหววแต่พอเจอประชาชนทำไมมันอะไรก็แล้วแต่ นะ คนนี้ก็เจอที่ไหนก็หลับ หลับแล้วก็
ไม่รู้ต้องไปถามเขาดูนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วคนนี้ล่ะ
เสียงหัวเราะก็จะมาจากต้นกัญชาที่พรรคภูมิใจไทยจะให้พวกพ่อแม่พี่น้องปลูกนี่แหละครับ แล้วนำมาผีสู่กันเองก็ยังได้ครับ
เอาพีสูบกันเข้าไป เขาก็ชอบแบบนั้น แล้วพอเรื่องโควิด
โอ้เชื้อโรคโควิด เป็นจองงอกง่อย ไอ้สัตว์
กระจอกงอกง่อยโถ ใช่ไหมคะเนี่ยคือผู้นำของรัฐบาลชุดนี้ ที่ เขาบริหารประเทศอยู่ เขานำพาประเทศอยู่ซึ่งมันไม่ไปไหนเลยแถวถอยหลังลงคลองด้วยซ้ำ แล้วเราไม่ถามตัวเราเองกันเหรอ ว่าเราจะเอาเขาอีกไหมเรามาลองดูว่า แม้กระทั่งนางงามยังพูดแบบนี้เลย
ไปเลือกตั้งในครั้งนั้น คุณ ยังจะเลือกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหรือไม่ เพราะเหตุใด
ไม่เลือกแน่นอนค่ะ และออยอยากฝากถึงพลเอกประยุทธ์ว่า ถ้าท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้ ยังต้องให้ประชาชนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ออกเถอะค่ะ ออกให้คนที่มีความรู้ความสามารถมาจัดการบริหารแทน และออยเชื่อเลยนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป ประชาชนทุกคนจะมาพิพากษาท่านที่คูหาเลือกตั้ง และออยคือหนึ่งในนั้น
แน่นอนว่าไม่ค่ะ เห็นจากการทำงานของท่านตลอด 8 ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลย ขอเถอะค่ะ ให้โอกาสคนที่เขามีความสามารถมีศักยภาพขึ้นมาบริหารประเทศแทน บอกจะทำตามสัญญา แต่เคยทำได้สักเรื่องไหมคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทนทุกข์ทรมานกันอยู่มันเปรียบเสมือนเราเป็น คนไข้ที่ เลือดไหลเต็มตัวไปหมดเราต้องห้ามเลือดแล้วล่ะเราต้องหยุดการกระทำความเลวร้ายต่างๆด้วยการที่เราจะต้อง เลือกหาทางเป้าหมายร่วมกัน เราจำเป็นต้องมี เป้าหมายร่วมกันเป้าหมายที่จะลดยาเสพติดให้ได้เป้าหมายที่จะต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้ได้เป้าหมายที่จะต้องมีเงินทองอยู่ในมือของเรา มากๆให้ได้เป้าหมายที่จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆให้ได้ถูกต้องไหมคะ เป้าหมายร่วมกันแบบนี้ มันต้องให้พรรคเพื่อไทย ให้พรรคเพื่อไทย ซึ่งมีนโยบายดีๆมากมาย นโยบายดีๆใครก็พูดสวยหรูตั้งแต่ต้นได้แต่นโยบายที่ทำได้จริงๆต้องพรรค เพื่อไทยเท่านั้นพรรคเพื่อไทยมีนโยบายดีๆตอนนี้และจะมีอีกเยอะ ตอนนี้คือไม่ว่ายาเสพติดต้องหมดไปนี่เรื่องแรกเลยที่สำคัญมากเราเห็นเต็มบ้านเต็มเมืองข้อต่อไปเลยค่ะ30 บาทรักษาทุกโรคท่านจะต้องอัปเกรดชีวิตของท่านให้ดีขึ้นปัจจุบัน30 บาทท่านก็รู้อยู่ว่าถ้าท่านลงทะเบียนอยู่ในโรงพยาบาลไหนท่านก็ต้องใช้บริการที่นั่น ท่านไม่สามารถใช้ได้ทั้งประเทศแต่ตอนนี้บัตรประชาชนใบเดียวท่านสามารถใช้ได้ทั้งประเทศแล้วแถมเมื่อต่อไปจะต้องมี telemedicine ท่านไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ไม่ต้องไปหาหมอตรงนั้นแต่ท่านสามารถที่คุยกับ หมอได้ด้วยทางไกลได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่าน้ำ ค่าไฟค่าแก๊สต้องลดทันทีเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ราคาพืชผลทางการเกษตรต้องขึ้นยกแผงพรรคเพื่อไทยเคยทำได้และจะทำต่อไปให้ดูเลยค่ะ ค่าแรง600 บาทแน่นอนเขาบอกว่าจนถึงปี 2570 แต่มันก็ต้องขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วปัจจุบันมันเป็นยังไงพอกินกันไหมไม่พอ300กว่าเราเคยได้300จากสมัยนายกยิ่งลักษณ์เรามีความสุขกันมากเงินสะพัดเศรษฐกิจดี GDP ต่างๆขึ้นมากมายตอนนี้มันเงียบมันหยุดเพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้เขาถึงบอกว่า600 บาทนะคะต่อวันให้ได้แล้วก็ 25,000 บาทของปริญญาตรีนะคะ นโยบายอื่นๆของพรรคเพื่อไทยจะมีอีกเยอะจะมีอีกมาให้ท่านได้รู้จักอีกมากมาย เราจะชนะ รัฐบาลปัจจุบันซึ่งทำชีวิตของเราล้มเหลวได้อย่างไร ในเมื่อเรามีสว250 คนค้ำอยู่เราจะชนะได้อย่างไร เราจำเป็นที่จะต้อง เอาคะแนนต่างๆทั้งคนและพรรคบัตรเลือกตั้งจะมี2ใบนะคะ มีทั้งคนและพรรคต่อให้พรรคเพื่อไทยเก่งอาจจะได้แค่เพียง50คน แต่เขตมีถึงอีก400เขต จำเป็นที่จะต้องเลือกเขตเข้าไปเยอะๆครั้งนี้เป็นการสู้กันที่เขตเราจำเป็นต้องไปชนะเกิน250คนให้ได้ นั่นคือเรียกว่าแลนสไลด์ คือชนะแบบถล่มทลายนั่นเอง พรรคเพื่อไทยต้องชนะแบบแลนสไลด์นะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องที่เคารพวันนี้จริงๆเราไม่มีเวลามากมายเพราะว่าทางอบต.หนองจอกเขาให้เวลาเราแค่2 ทุ่มซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องจำกัดเราแค่2 ทุ่ม นะคะเดี๋ยวเราต้องพูดจารีบพูดจาขึ้นมา ฐิติมาฉายแสงเคยทำงานร่วมกับวุฒิพงษ์ฉายแสงเราเคยทำงานร่วมกันเราดูแลพี่น้องประชาชนตอนนี้เราก็อยากที่จะ มาดูแลพี่น้องประชาชนเช่นเดิมเพราะฉะนั้นวุฒิพงษ์ฉายแสงคือผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครเขต 4 ฉะเชิงเทราฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ด้วยนะคะว่าวุฒิพงษ์ฉายแสงคือคนที่ซื่อสัตย์สุจริตรู้ปัญหาในพื้นที่รู้หน้าที่ในสภาพร้อมทำงานให้ทุกท่านอย่างเต็มที่ ถนน 314 บางปะกงฉะเชิงเทราถนน 304 สุวินทวงศ์ วุฒิพงษ์ด้วยความดีใจว่าเราทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทราจากครอบครัวฉายแสงค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ